สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับพบปะกับเราครับทางช่องคนไกลบ้าน on the way วันนี้จะพามาดูเมสซี่เบนซ์มาป๋าสวัสดีครับป๋า
ครับสวัสดีครับ
ตัวนี้มันเป็นเบนซ์ของแท้ไหม
แพ้แพ้
เมสซี่เบนซ์เครื่องเท่าไหร่ครับ
440แรง
ตัวนี้มันตัวใหม่หรือตัว
ตัวแรกแอปพอตัวแรก
กี่ปีแล้วปี
ตอนนี้5 ปีแล้ว
5 ปีโอ้ก็ไม่ถือว่านั่นนะเครื่องเท่าไหร่ก็340
440แรง
400อ๋ออันนี้มันไม่ใช่อันนั้นบ่
อันนี้น้ำหนักลาก
น้ำหนักแรก
นี่ซีซีแรงม้า
โอ้สวยเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตนะป๋านะแล้วไฟอันนี้เรามายังไงเนี่ย
อ๋อซื้อมาใส่
เท่าไหร่เนี่ยป๋า
2 4
อ๋อครับไม่รับความนะครับเดี๋ยวจะพาชมก่อนครับ อ๋อเดี๋ยวครับอุ้ย หัวทำไมมันนิ่มจัง <laughs> ทำไมมันนิ่มจังล่ะป๋า
แอบยาว
ทำไมมันนิ่มจัง
แนวสองตัวเองครับ
อ๋อแหนบยาวสองตัว มันไม่ใช่ถุงลมแล้วเนี่ย
ได้เนี่ย
แล้วหัวนี่ล่ะ
หัวก็เป็นโจ๊กติด
เป็นช็อคไม่ใช่ถุงลม อ๋อ เอาแต่ว่ามันนิ่งเนาะมันนิ่มเลยนะ โอ้ย <laughs> โอ้ ดูครับ ดูโอ้เนี่ย แหนบสองตัว ปลาชมครับปลาชม โอเคต้องวัด รถต้องวัดอุณหภูมิด้วย โอ้เครื่อง เกียร์อะไรเนี่ยป๋า ป๋าตัวนี้เป็นเกียร์อะไรครับ
ออโต้
เกียร์ออโต้
12 เกียร์
12 เกียร์ขอดูคันชวนได้ไหมป๋า
อะไร
โอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากขอบคุณมากป๋า
ล็อกหน่อยล็อกหน่อยอ่ะ
โอ้สุดยอดเลย ผมเป็นขี้สร้างครับโอ้ย <laughs> โอ้ดูครับดูคันโซลเนาะ โอ้อย่างสวยเลยครับ สุดยอดเกียร์เอาเกียร์อยู่ไหนเนี่ย
นี่ไง
ไหนป๋าเกียร์อยู่ไหน ตัวนี้ นี่คือเกียร์
นั่นแหละนะ นั่นแหละ
เนี่ย
ใช่
เอ้ามันทำไมมันเป็นแบบนี้
พับเก็บได้ไง
โอ้มาพับเก็บได้โอ้
ครับ
ขออนุญาตนะป๋าเด้อเอาเกียร์จริงๆเนี่ยนะ
ครับ
โอ้ยนี่ครับ สุดยอดเลยครับเบนซ์ครับเมสซี่เบนซ์ครับ รถหัวลากเบนซ์ครับวันนี้โอ้ สุดยอดเลย โอ้ดูครับดูความนิ่มครับโอ้สุดยอดเลย <laughs> ก็จะได้ประมาณนี้ครับโอ้เกียร์ออโต้ครับ โอ้ ว้าของแพง <laughs> ของแท้ของแท้ ของแท้ ครับขอบคุณมากครับป๋าขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับวันนี้ก็จะได้ประมาณนี้ครับก็จะรีบไปข้ามด่านพร้อมครับเมสซี่เบนซ์ครับ เมสซี่เบนซ์ของแท้ครับของแพงด้วยครับ ตัวนี้จะเป็นเพาเนาะกี่เพาป๋ากี่เพาเนี่ย สองเพา ล้อยกไม่ได้เนาะ อ๋ โอ้ระบบ มันเป็นระบบ เอาแหนบ โอ้โฟก แหนบเฟืองไทย ลูกเล็กนิดเดียว โอ้ ครับผมคลิปนี้ไปลาไปก่อนครับจะได้รีบไปข้ามด่านครับ ครับผมพอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ